สบายดี สบายดี FC ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจัน บ้านนา เอา ที่เห็นบ่าวจันใส่หมวกเกียมตัวนี่เนาะ บ่าวจันจะพาทุกคนไปเมืองบัวละพานะทุกคนเนาะ บ่าวจันมีนัดหมายกับช่องหนึ่งเนาะ เอา ไปติดตามรับชมนำกัน บรรยากาศระหว่างทางที่บ่าวจันไปเนาะ จะพบเจอหยังแน่ เอา ไปติดตามรับชมนำบ่าวจันกันเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศหนทางที่เข้าไปสู่เมืองบัวละพาเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่าวจันก็ออกมาจากตัวเมืองท่าแขกได้สักพักหนึ่งแล้ว บรรยากาศภูผาภูเขา น้อยใหญ่เต็มไปหมดเลย เอา เดี๋ยวบ่าวจันก็จะมุ่งหน้าไปสู่เมืองมหาไซก่อนเนาะ ทางผ่านก่อนที่จะไปถึงเมืองบัวละพา ตอนนี้บ่าวจันฮอดเมืองมหาไซแล้วเนาะ บ่าวจันก็จะเดินทางต่อไปอีกเนาะ เส้นทางข้างหน้าจะออกไปสู่ยมราช แล้วก็ไปสู่ชายแดนลาวเวียดนามเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันจะเลี้ยวขวาเพื่อจะไปเมืองบัวละพานะท่านผู้ชมนะ ไปติดตามรับชมกันต่อเลย นี่ก็เป็นตัวเมืองมหาไซเนาะ บ่าวจันจะให้ชมบรรยากาศสองข้างทางเนาะ บ่าวจันจะบ่ได้แวะเนาะ เพราะว่าบ่าวจันมีเป้าหมายก็คือเมืองบัวละพา แล้วก็ฟ้าวไปเนาะ ทำเวลาเนาะ เพราะว่านัดกับทีมงานไว้ นัดกับทีมงานวิถีลาวเนาะ เดี๋ยวเวลาจะบ่ทันการก็เลยให้ท่านผู้ชมได้รับชมบรรยากาศสองข้างทางไปเอา นี่เป็นขัวข้ามแม่น้ำ บ่าวจันบ่แน่ใจเนาะ เป็นแม่น้ำมหาไซปะ หนทางบ่าวจันจะไปกับข้างหน้าพุ่นแล้วเนาะ บรรยากาศบ่าวจัน แวะให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศเนาะ อ่ะ วันนี้บ่าวจันจะยิงยาวสู่เมืองบัวละพาเลยเนาะ ก็ระยะทางก็ยังอีกไกลพอสมควรเนาะ ไป เอาทุกคน ตอนนี้บ่าวจันฮอด บ้านป่าหนามเนาะ สี่แยกป่าหนามต้นเปือย เป็นวงเวียนเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันจะแวะซื้อน้ำก่อน ซื้อน้ำกินก่อนเนาะ บ่าวจันบ่แน่ใจว่าทางไปบัวละพานี้ไปทางใดเนาะ ไปทางตรงหรือซ้ายเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำแล้วก็จะแวะถามเลย บ่าวจันก็ออกมาแล้วเนาะ มาบัวละพาจะเลี้ยวขวาเนาะ ทาง เอ้ย บ่แม่น ขออภัยเนาะ จะเลี้ยวซ้ายเนาะท่านผู้ชมเนาะ ทางตรงจะไปไซบัวทอง ทางขวาจะไปไสบ่าวจันก็บ่ได้ถาม บ่าวจันซื้อน้ำกันนะ เอาน้ำดื่มตุกใหญ่อัน ทางไปบัวละพาบ่ไงเนี่ย ขอบใจ ขอบใจ อย่าลง <laughs> บ่เคยมา เท่าไหร่นะ เดี๋ยวบ่าวจันเอา เครื่องดื่มเพิ่มเนาะ นี่เนาะ มีน้ำดื่มกับเครื่องชูกำลัง เอาทุกคน ตอนนี้บ่าวจันพบพายุลูกใหญ่เลยเนาะ โอ้ หลบบ่พ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันจะเมี้ยนข้าวของแล้วก็ <laughs> ลุยต่อเลยเนาะ ลุยฝนเลยจังหวะนี้ เอาเดี๋ยวเก็บของก่อน นี่กระเป๋า
เห็นโฮงหมอ ขี่ไกลมาก็เห็นฮ้านกอไก่
อ๋อ ฮ้าน โอเค โอเค
เออ
ตอนนี้บ่าวจันก็เดินทางมาฮอด เมืองบัวละพาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวบ่าวจันก็จะไปตามหา บ่าวตุกเนาะ เพิ่นอยู่ไสเนาะเมื่อกี้นี่ก็บ่าวจันโทรหาแล้วก็ เพิ่นว่าอยู่ร้านอาหารเนาะเดี๋ยว บ่าวจันจะพาทุกคน ชม ภายในตัวเมืองนี้เนาะ ฝนตกท่านผู้ชมเอ้ยบ่าวจันแข่งฝนมาเลยนี่ เปียกหมดนี่ นี่ก็ยังฝนยังบ่เซาเลยเนาะ เมืองบุรพาเนาะก็ถือว่าเป็นเมืองก็ยังบ่ใหญ่ปานใดท่านผู้ชมไป แต่ว่าใจกลางเมืองเพิ่นก็ถือว่าเจริญอยู่เนาะนี่ห้างร้าน อ่ะตอนนี้บ่าวจันก็เดินทางมาฮอดเมืองบัวละพาแล้วเนาะมาฮอดบ่อนนัดหมายกับวิถีลาวหรือว่าบ่าวตุกเนาะ นี่ก็เป็นบ่อนพักเซาของบ่าวจันเนาะก็ มาท่ามกลางสายฝนเลยท่านผู้ชมเลยเปียกปอนกันมาเลยทีเดียว เอานี่ทางบ่าวตุกเพิ่นก็อยู่นี่แหละเนาะนี่ไปทักทายสบายดีเพิ่นก็ สบายดี
สบายดีบันส่วนโอ้เป็นจังไดบ่าวจ้อย
เนาะ
มาตามทางเจอฝนวะ
โอ้ สุดยอดเลยฝน
ฮะ เจอฝนหลายเนาะ
หนทางก็โอ้เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องอยู่เนาะเดินทางมาจะเทื่อแล้วนี่
นี่ก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกที่ว่ามาจริงจังมา ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลย
จุดประสงค์ของการเดินทางของบ่าวจ้อยแม่นมาหาบ่าวตุกอยู่เมืองบัวละพาบ่าวตุกก็เดินทางมาแต่เมืองนองระยะทางประมาณฮอดพี่ประมาณ เหยียบ200กว่ากิโลเมตรเนาะบ่าวจันมาก็ประมาณ100ปลายเนาะ
แม่นแม่น
ประมาณ160กิโลเมตรมาฮอดนี่เนาะนัดกันมาเจออยู่พี่ท่ามกลางสายฝนเลยโดยที่เราบ่คาดคิดว่ามาแล้วจะเจอกับสายฝนเนาะและมื้อนี้เราพักอยู่นี่เนาะเฮือนพักอยู่ใน เมือง
ตัวเมือง
ในตัวเมือง บัวละพานี่เลยเนาะหลังจากนั้นตอนแลงๆนี่เราจะพากัน พักผ่อนอยู่นี่ก่อนเนาะแล้วมื้ออื่นเราจังสิได้ว่ากันว่าถ้าเราจะได้เดินทางมุ่งหน้าสู่พู้นล่ะ หมู่บ้านลึกลับในลาวหรือว่าบ้านจะนูนบ้านสาวๆหรือว่าสางเผืองในป่าใหญ่เดี๋ยว
ว้า
บ่าวตุกจะพาFC ของบ่าวจ้อยและรวมถึงบ่าวจ้อยเองเนาะไปศึกษาวัฒนธรรมฮีตของประเพณีอันดีงามของชนเผ่าบรูทาง ภาคเหนือของเมืองบัวละพาจังใดฝากท่านผู้ชมเนาะ ไปติดตามผลงานของบ่าวจ้อยได้เด้อแล้วก็บ่าวตุกพร้อมเนาะโอเคเตรียมตัวไปพักผ่อนพาไปเบิ่งที่พักเขาเลยอยู่ทางด้านใน
โอเค
ว่าการเดินทางเราเจอ
นี่แหละการเดินทางมาฮอดบ่าวตุกก็ถือว่าโอ้ดีใจหลายบ่าวจันเนาะบ่ได้เห็นกันก็ถือว่าโดนเติบท่านผู้ชมเว้ย ก็ห่างกันมาก็โอ้ยอยากเกือบปีแล้วท่านผู้ชมแต่ได้มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็เดี๋ยวบ่าวจันจะ ถ่ายทอด ผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำกันเนาะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในตัวเมืองของเมืองบัวละพาเนาะก็เป็นเมืองน้อยๆเมืองบ่ใหญ่ปานใดแต่ก็ อุดมสมบูรณ์ท่านผู้ชมเว้ย อ้อมรอบด้วย ภูเขาป่าดงพงไพรเนาะตลาดเมืองบัวละพานี่บ่าวจันก็ แวะมาให้ชื่นชมน้อยนึงเนาะ หลังจากที่พบกับบ่าวตุกเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจันจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะก็ฝากคน ติดตามว่าบ่าวจันจะไปไสหรือว่าไปถ่ายคลิปบ่อนใดเนาะก็ฝากให้ ท่านผู้ชมนี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเนาะทางวิถีลาวเพิ่นจะพาบ่าวจันไปหาช้างเผือกในป่าลึกเพิ่นว่าเนาะ กับ เดี๋ยวติดตามว่าจะเจอหรือบ่เจอเนาะทุกคนเนาะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจันเด้อขอขอบใจหลายๆ